บ้านสร้างเสร็จแล้วสิ่งแรกที่อยากจะอวดเลยก็คือครัวนี่แหละค่ะ ก็เป็นครัววิวเขาด้วยทุกคน
นี่คือชุดทำครัวเหรอ
ใช่
อู้ตายแล้ว
ใส่ชุดนี้ทำครัวอยู่บ้าน
ครัวในฝันถามว่าทำครัวเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs>
ฮัลโหลทุกคน นี่เป็นบ้านพูลวิลล่าที่จังหวัดสระบุรีของโบเองจำได้ไหมโบเคยทำคลิปรีวิวครั้งหนึ่งตอนที่มันกำลังก่อสร้างนะคะ
อืม
ยังสร้างไม่เสร็จเนาะซึ่งตอนนี้ตาดาดาดา บ้านสร้างเสร็จแล้วค่ะ
ก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิม
บ้านใหม่แต่อันเนี้ยหน้าเก่านะคะ
<laughs> เอา
โดยปกติโบไม่ได้เป็นคนที่ทำครัวเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเพิ่งเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากจะเริ่มฝึก ดังนั้นแล้วเนี่ยทำให้โบอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องครัวมากนัก พอจะมาเริ่มจริงจังเนี่ยโบก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราควรใช้ตามมืออาชีพที่ใช้กันเลยดีกว่านะคะ โบก็เลยใช้เครื่องครัวตาม MasterChef ไปเลยค่ะทุกคน เครื่องครัวนี้นะคะคือแบรนด์ Axia ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใช้ในรายการ MasterChef เนี่ยมา ห้า ปีแล้วนะคะ จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้แบรนด์นี้อยู่เลยค่ะ
ฉันเป็นแฟนคลับ MasterChef มากฉันดูทุกซีซั่น
จริง ต้องบอกว่าคุณแม่เอ็มเนี่ยเขาเป็นคนชอบทำอาหารมากนะคะ
มาก
ซึ่งวันนี้แม่เอ็มก็จะมาสอนทำเมนูที่ที่เขาทำอร่อย
ถูก
ฉันน่ะเป็นเด็กเนิร์ดเนาะ พอฉันจะใช้ของอะไรเนี่ย
อืม
ฉันก็ต้องแบบ <laughs> ศึกษาข้อมูลละเอียดอะ
เออ
เออ แล้วฉันก็เลยได้มารู้ว่าแบรนด์ Axia เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ไทยแท้ๆนะ ซึ่งเขามีความตั้งใจสูงสุดของเขาเนี่ยคือเขาอยากจะผลิตเครื่องครัวที่เหมาะกับอาหารไทยแล้วก็อาหารเอเชียจริงๆ เพราะว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงเนาะ
ถูก
คือเราละเอียดละออะอาหารไทยมันละเอียดละออมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะมันคล้ายๆกับเหมือนเวลาที่เธอจะใช้รองพื้นอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเธอใช้รองพื้นที่เขาตั้งใจผลิตมาเพื่ออากาศร้อนๆแบบบ้านเราอะ
อืม อืม
ผลลัพธ์อะเวลาตอนใช้อะมันก็จะควบคุมความมันอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่าที่ไปใช้รองพื้นที่ผลิตสำหรับอากาศหน้าหนาวอะนะคืออย่างเช่นแบบ
อือหือ ถูกอืม
สำหรับคนที่อยากทำอาหารฟิวชั่นหรือว่ามีอาหารฝรั่งบ้างอย่างเงี้ยเขาก็มีการนำนวัตกรรมที่มันเหมาะกับอาหารชาตินั้นๆน่ะเข้ามาแบบใช้ผสมผสานด้วยคือต้องบอกว่า
อืม อืม อืม
Axia เนี่ยจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาแบบ ยี่สิบ ปีแล้วอะ
นานมาก
นี่ฉันใช้หมดเลยนะเนี่ยคือไมโครเวฟเตาอบใช่ปะซิงค์อ่างล้างจานเตาไฟฟ้านะมีเครื่องล้างจานด้วยก็คือใช้เกือบหมดทุกอย่างแล้วแหละคือที่เลือกเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องพอนวัตกรรมนะแต่ประเด็นคือดีไซน์สวยด้วยแม่
อือหือ อืม อ๋อ
คือคือโบเป็นสายแต่งบ้านเนาะคือการเลือกของเนี่ยความสวยงามเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆของโบเลยนะในการเลือกของคือคุณภาพต้องดีแล้วก็มันต้องสวยด้วยไงแล้วเธอดูสิเห็นปะ คือแบบ พอมาใส่แล้วอะครัวดูพรีเมียม
ดูหรูหรา
ดูดีดูหรูหราแต่ว่า ราคาจับต้องได้
Axia เข้าใจคุณเข้าใจครัวค่ะ
อุ๊ยตายแล้วจำสโลแกนเขาได้ด้วยคุณแม่เอ็มจะทำสปาเกตตี้ฉันชอบกินสปาเกตตี้
สปาเกตตี้อะไร
ไส้กรอกไก่
ถูก
แต่ฉันขอไส้กรอก Italian sausage กูได้มาแบบนี้ค่ะ
<laughs>
อ่ะอันนี้ก็เตาไฟฟ้าของ
อืม
Axia เหมือนกันนั่น ตอนแรก
อ่า
อยากจะใช้เตาแบบที่ MasterChef ใช้ในรายการเลย
แล้วทำไมไม่เอามา
เป็นเตาแก๊สเลยหุยอยากอยากทำแบบมืออาชีพอะ
เออ โอ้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 แล้วทำไมไม่เอามา
สั่งแล้วตอนนั้นคิดขึ้นได้ห้องครัวอยู่ชั้นสอง
อ้าว โอ้
คือขนถังแก๊ส
ผลไม่ได้
ยกไม่รู้จะยกถังแก๊สขึ้นมายังไงก่อนเนี่ยเห็นไหมมันมีสามอันมันเป็นสัญลักษณ์อย่างอันเนี้ยก็คืออันนี้ไง
อืม อ่าเออ อ่า
เห็นไหม แม่เธอจะใช้เตานี้ใช่ไหมเธอกดเลือกเห็นไหมมันขึ้นละ
ใช่ อ่า
แล้วเธอก็ปรับระดับเธอจะเอาไฟเท่าไหร่เนี่ยนี่ปรับปรับปรับได้เก้าระดับใช้เลื่อนเลื่อนเอาเนี่ยง่ายเออเธอเธอจะเอาไฟอะไรเร็วๆ
อ่า แปด
เอาแปดเลยเหรอ
แปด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 
เริ่มที่แปดเลยเหรอแม่
ใช่เริ่มแปดก่อนอ่า
นี่ อันเนี้ยเขาตั้งเวลาได้ด้วยนะถ้าเธอจะต้มแบบเคี่ยวอะไรนานๆเนี่ยมันใช่มัน
อืม อ๋อเหรอเหมือนตุ๋นอย่างเงี้ยเหรอเธอ
ใช่ใช่เอาแม่ไงต่อ
ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้เราต้องหั่นก่อนเราต้องเด็ด
ไม่เด็ดเด็ดลงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องไปล้างก่อน
ซิงอ่างล้างจานเนี่ยก็เป็นของ Axia นะ
อืม
ฉันชอบมากเพราะว่าดีไซน์สวยแล้วก็
อืม
มันเป็นหินหินแกรนิตอะในส่วนตัวชอบเป็นแกรนิตมากกว่าสแตนเลสเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นคราบน้ำอะเธอนึกออกใช่ไหมซิงอ่างล้างจานอะบางทีอะมันจะเป็นแบบคราบลอยน้ำเป็นจ้ำๆเนาะ
อืม อือหือ
เอออันเนี้ยมันจะแบบมันจะมองไม่เห็นแบบพวกแบบคราบน้ำอะไรอย่างเงี้ยทนความร้อนอันเนี้ยมันจะทนทานต่อพวกรอยขีดข่วนด้วยบางทีอะอ่างล้างจานที่เป็นอ่างสแตนเลสอะมันจะมีเป็นรอยขีดขนแมวหรือเป็นรอยขีดง่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวถ้าเป็นแบบอ่างหินแกรนิตเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานั้น
อือหือ อืมใส่มาเลย ใส่มาอีกหมด หมดนั่นละ
ขอขอขอผัดด้วยได้ไหม
อืมใส่อันนี้
เธอใส่ Italian herb นิดนึงไหมฉันมีนะเอาโรสแมรี่ไหม
อีกแล้วเนี่ยเขาอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน
นี่โรสแมรี่
อ๋อใส่แล้วอันนั้นอะ
นี่ไม่ใช่พริกไทยนะแม่
กลิ่นกลิ่นใช่แล้วเนี่ย
ต้องทำไก่ทอดอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าคือขอแบบกินไปทำไปเลยหิวอ่ะ อุ้ย ตื่นเต้น เวลาฉันทำอาหารเองคิดนะ อร่อย
ลงตามมา
ฉันปรุงฉันปรุงเองอร่อย
หยุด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  เดี๋ยวมีเมนูต่อไป
ใช่ใช่
คือไก่ทอดน้ำปลาไก่อ่ะฉันแช่ฟรีซเอาไว้ไง
เธอมานี่ได้เลยเธอมา unfrozen ที่ไมโครเวฟได้เลยนี่ก็ไมโครเวฟของ Axia
อ๋อเหรออ่า
หยิบมาอืม เนี่ยไมโครเวฟอันนี้นะ คือไม่ได้เป็นแค่ไมโครเวฟนะ
อ่า
เวฟก็ได้มีโปรแกรมย่างมีโปรแกรมอบด้วย
อืม อืม
แล้วก็มีโปรแกรมปรุงอาหารอีกหลายอย่างเลย เช่นแบบจะทำพิซซ่าจะทำเป็นแบบเป็นเป็นแบบเมนูผัก จะเป็นมันฝรั่งเป็นปลาเป็นป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยตั้งได้หลายโปรแกรมเลย
อืม
ก็จะสะดวก
อืม
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ม
ฉันเคลียร์จานตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างนะมันต้องประมาณกี่นาทีอะแม่
พอให้มันเหลืองกรอบ
โอเคนี่ก็คือปิดฝาไว้รอ
รอละ
ประมาณกี่นาที
สิบห้าถึงยี่สิบนาที
ตั้งเวลาไว้นะประมาณสิบห้านาทีเนาะ
จ้ะ
ให้มันร้องดังเตือนจริงๆแล้ววันนี้โบบอกเอ็มว่าโบอยากให้เอ็มมาทำอาหารโดยใช้เตาอบตัวนี้อยากใช้อันนี้เป็นเตาอบที่ใช้ในรายการ MasterChef
ถูก
อยากใช้
และฉันก็อยากเป็น Masterchef ด้วย
แต่คือ
ทำไม่เป็น
คือแบบว่า
มี warm เตามีอะไรไม่รู้ทำไม่เป็น
คือคุณแม่เอ็มอยู่คอนโดแล้วบอกว่าคอน่โดนางไม่มีไม่มีแบบเตาอบแบบนี้นางก็เลยต้องไปศึกษานางบอกว่านางขอเวลาไปศึกษาก่อนก็เดี๋ยวให้นางไปศึกษาแล้วก็เดี๋ยวเผื่อว่างๆเนาะเรามาถ่ายทำคลิปที่ใช้เตาอบตัวนี้กัน
ใช ใช่ ใช่ ถูก อือหือ
อันนี้เป็นรุ่นที่แบบก๊อปปี้มาจาก MasterChef เลยนะคะมันเป็นระบบสัมผัสเนาะเขามีโปรแกรมทั้งหมดสิบสองระบบก็คือมันก็จะเลือกแหละว่าจะเอาความร้อนจากด้านบนอย่างเดียวหรือด้านล่างหรือจากทั้งล่างทั้งบนแล้วมีมีตัวเขาเรียกว่าข้างในมันจะมีใบพัดนะคะในการช่วยแบบ เออกระจายความร้อนเนี่ยมันเลือกได้หมดเลยจะเอาความร้อนจากด้านบนจะเอาความร้อนจากด้านล่างหรือจะเอาทั้งคู่หรือว่าจะเอาทั้งคู่บวกใบพัดหรือจะเอาแค่ข้างบนบวกใบพัดอย่างเงี้ยก็จะเป็นโปรแกรมให้เลือกได้นะคะแล้วก็มีชั้นใส่ถาดเนี่ยทั้งหมดห้าชั้นนะคะแล้วเขาก็มีนี่ด้วยมีโพรบในการวัดอุณหภูมิอาหารขณะอบด้วยนะคะก็สามารถเป็นมืออาชีพอ่ะอันนี้คือเป็นเป็นมืออาชีพจนเอ็ม
อืม
ยังทำไม่เป็น
ใช่จะทำไม่ได้
<laughs> ยังมือยังมืออาชีพไม่พอ
ถูก
สามารถตั้งเวลาอบล่วงหน้าได้สิบห้าชั่วโมงความจุทั้งหมดอ่ะเจ็ดสิบสองลิตรแล้วก็เห็นตัวนี้ไหม อันนี้มันเป็นกระจกสามชั้นนะตัวฝาเนี้ย
อืม
อ่ะ แม่ไปไปฝึกใช้นะ
ได้
อ่ะระหว่างรอเดี๋ยวมาโชว์นี้ก่อน อันนี้เนี่ยคือเครื่องล้างจานของ Axia เหมือนกันนะคะอันเนี้ย คือจะบอกว่า คนไทยส่วนใหญ่อะไม่ไม่ค่อยถนัดใช้เครื่องล้างจานเนาะบางคนนะนะแต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขานิยมมากนะคะอย่างเครื่องเนี้ยมันจุได้ประมาณสิบสี่ชุดอาหารเลยอะแต่ว่าบางวันอะเขากินอาหารแค่สี่จาน เขาก็จะเอามาใส่ไว้สี่จาน ใส่แต่ยังไม่ล้างนะแล้วปิดเก็บไว้ก่อนแล้วพอพรุ่งนี้มีกินอาหารมาเพิ่มอีกห้าจานเขาก็จะมาใส่อีกห้าจานอย่างเงี้ยจนมันเต็มอ่ะแล้วเขาค่อยแบบเปิดล้างทีเดียวอะค่ะอันนี้ก็คือที่โบเห็นที่แบบฝรั่งเขาทำกันนะเขาก็ใช้แบบนี้นะคะเขาทำแบบนี้อย่างเราอย่างเงี้ยไม่ได้อยากทิ้งจานไว้นานก็สามารถล้างแบบใช้น้ำแค่ครึ่งถังเป็นระบบ
อืม
half load function นะคะก็จะช่วยในการประหยัดน้ำนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งเวลาในการล้างไว้ล่วงหน้าได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็จะมีตะกร้าในการแบบใส่แบบพวกช้อนเชิญอะไรพวกนี้ด้วยจ้ะ ว้ายเหลืองแล้วทุกคนมาดูเร็วกล้องมาดูใกล้ๆ
ใช่
เอากระดาษวางก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยซับทีเดียวเดี๋ยวค่อยซับ
โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวไม่สวยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องขอตัวไปทานอาหารแล้วนะคะเพราะว่ามีคนเนี่ยเห็นคือทอดเยอะมากมีคนรอ enjoy อาหารของเรารวมถึงคุณแม่โบด้วยนะคะ
สามสิบปีกกลาง
ใช่ใช่สามสิบเลยเหรอแม่ จุกจุกเอาเป็นว่าอ่ะใครที่แบบอยากจะใช้เครื่องครัวตามแบบ MasterChef บ้างนะคะเป็นแบรนด์ Axia เนี่ยก็สามารถไปดูของจริงได้นะคะที่บุญถาวร Home Pro Mega Home Do Home Global House นะคะทุกสาขาเลยแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยวโบเดี๋ยวในคอมเมนต์เนาะ
อืมเดี๋ยวปักหมุด
เดี๋ยวในคอมเมนต์เออเดี๋ยวเดี๋ยวในคอมเมนต์โบแปะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็ติดต่อไปได้ทางนี้เลยนะจ๊ะไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆจะพาไปชมบ้านในจุดอื่นๆอีกนะคะ บ๊ายบาย